เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า บอกว่า I have a piece of string which I stretch out in a straight line, and I then take a thin red felt tip pen and make a small mark in the middle of the string. Then I fold the string in half and again stretch it out, holding on to the fold and to two ends. This time I make a small mark in the middle in the middle of both strands of the fold string with a thin green pen. Then I fold it in half again and make a small blue mark in the middle of each strand of the folded string. Finally, I fold it in half once more, and this time I make a small purple mark in the middle of each strand of the folded string. Now I unfold the string and stretch it back out to its full original length. Length. How many marks are there on the string in between the two green marks? ก็ข้อนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เอ่อ คล้ายๆกับโจทย์คณิตศาสตร์เล็กน้อยนะครับ ก็จากที่โจทย์บอกนะครับ I have a piece of string ฉันมีชิ้น ชิ้นอะไรนะครับ ก็ อ่า string เนี่ยจะหมายถึงเส้นนะครับ เส้นเชือกหรืออะไรเงี้ย ฉะนั้น ตรงนี้จึงหมายถึงชิ้นของเชือก Which I stretch out in a straight line. ซึ่งฉันยืดมันออกเป็นเส้นตรงนะครับ I then take a thin red felt tip pen. ต่อมาฉันใช้ปากกาลายแดง คือปากกาสีแดงนะครับ มาทำเครื่องหมายเล็กๆที่กึ่งกลางของเส้นเชือกนะครับ Then I fold the string in half. จากนั้นฉันก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คือ fold string in half ก็คือพับเชือกครึ่งหนึ่ง and again and stretch it out. และยืดมันออกอีกครั้ง จับตรงที่พับไว้ และตรงปลายสองข้างนะครับ This time I make a small mark. ครั้งนี้ ฉันทำเครื่องหมาย ขนาดเล็ก In the middle of both strands of the fold string with a thin green pen. ทำเครื่องหมายขนาดเล็ก ณ กึ่งกลางของเส้นเชือกทั้งสองของเส้นเชือกที่ถูกพับนะครับ With a thin green pen ก็คือโดยใช้ปากกาสีเขียวนะครับ Then I fold it in half again. จากนั้น ฉันพับครึ่งมันอีกครั้ง And make a small blue mark in the middle of each strand. และทำเครื่องหมาย สีฟ้าขนาดเล็ก ณ กึ่งกลางของแต่ละเส้นของเชือกที่ถูกพับ Uh, Finally, I fold it in half once more. ในท้ายที่สุด ฉันพับครึ่งมันอีกครั้ง And this time I make a small purple mark. และครั้งนี้ ฉันทำเครื่องหมายสีม่วงขนาดเล็ก In the middle of each strand. ณ กึ่งกลางของแต่ละเส้นของเชือกที่ถูกพับ Now, I unfold the string and stretch it back out to its full original length. ตอนนี้ ฉันคลี่ เชือกออก และยืดมันกลับเป็นความยาวเต็มดั้งเดิมของมัน How many marks are there on the string in between the two green marks? มีเครื่องหมายกี่แห่งบนเส้นเชือกที่อยู่ระหว่างนะครับ in between เครื่องหมายสีเขียวทั้งสองนะครับก็นะครับ โจทย์เนี่ยบอกว่าอ่าฉันมีชิ้นของเชือก ก็คือมีเชือกนะครับ ฉันมีเชือกที่ฉันยืดมันออกเป็นเส้นตรง แล้วก็ใช้ปากกาปลายแดงมาทำเครื่องหมายขนาดเล็กที่กึ่งกลางของเชือกที่เก่าไปนั้น จากนั้นก็พับเชือกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยืดมันออกอีกครั้งหนึ่ง จับตรงส่วนที่พับไว้ แล้วก็ตรงปลายสองข้าง แล้วก็ทำเครื่องหมายขนาดเล็ก ระหว่างเส้นเชือกทั้งสองนะครับ โดยใช้สีเขียว จากนั้นก็พับอีกรอบ แล้วก็ทำเครื่องหมายสีฟ้าขนาดเล็ก ทำเครื่องหมายสีฟ้าขนาดเล็ก ระหว่างตรงกลางของตรงนั้นอีกรอบนึง จากนั้นก็พับอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมายที่ตรงกลางของตรงที่พับอีกครั้งหนึ่งนั่นนะครับ โจอยากทราบว่า พอทำแบบนั้นแล้วอ่ะจะมีเครื่องหมายอยู่ระหว่างจุดสีเขียวอ่ะกี่เครื่องหมายนะครับก็นะครับเรามาดูโจทย์อีกรอบหนึ่งเผื่อใครงง คือเขามีเชือกหนึ่งเส้นนะครับ จากนั้นก็พับครึ่ง พอพับครึ่งปุ๊บก็ทำเครื่องหมาย คือตอนแรกเอาเชือกหนึ่งเส้นมายืดออกก่อน แล้วก็ทำเครื่องหมายสีแดงไว้ตรงกลาง จากนั้นเขาก็พับเชือกครึ่งหนึ่งให้ตึง คือพับแต่ พอพับแล้วยืดให้ตึงไม่ได้หมายถึงพับแล้วก็กางออกมาให้มันเป็นแบบเส้นตรงเหมือนเดิม แต่ว่าคือทำตรงนั้นให้มันตึงนะครับ จากนั้นก็ใช้ใช้สีเขียวในการมาร์กไว้ที่กึ่งกลางของเส้นใหม่อันนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็พับครึ่งอีกรอบนึงพอพับพับครึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งปุ๊บ สิ่งที่เขาทำก็คือใช้สีฟ้ามาร์กไว้ที่กึ่งกลางนะครับแต่ก็ยังไม่จบนะครับ เขาก็ยังพับต่ออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่เขาพับอันนั้นครั้งสุดท้ายเสร็จปุ๊บ เขาก็ทำการ จุด โดยใช้สีม่วงนะครับเป็นสีตอนจบ สิ่งที่โจทย์อยากรู้นะครับ โจทย์อยากรู้ว่า ระหว่างสีเขียวเนี่ย มันจะมีจุดกี่จุดนะครับเมื่อเราคลี่ทุกอย่างออกมา วิธีทำข้อนี้ก็น้องก็มีจินตนาการนิดนึงนะครับ อ่าบัดนี้แหละค่อนข้างมากในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็ เริ่มจากเส้นเชือกเส้นหนึ่งก่อนใช่ไหมครับ มีเส้นเชือกหนึ่งเส้น สิ่งแรกที่เขาทำ คือ ถ้ามันตึงก็เนี่ยครับทำให้มันตึง ทำให้มันตึงปุ๊บก็เอาปากกาแดงมาร์กไว้ตรงกลางของเชือก พอเอาปากกาแดงมาไว้ตรงกลางปุ๊บเขาทำการ พับเชือกออกเป็นครึ่งหนึ่ง ก็คือจากแบบนี้ จะกลายเป็น แบบนี้นะครับ เขาก็บอกว่า and again stretch it out หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าเอากลับมาทำเป็นแบบนี้ใหม่นะครับจะหมายถึงการแบบ ทำให้มันตึงนะครับ คือจากอันนี้ถ้ามันตึง แล้วก็ทำอะไรต่อ แล้วก็ทำการจับปลายไว้ คือจับตรงนี้กับตรงนี้ไว้นะครับ and then make a small mark in the middle with thin green pen คือทำแบบนี้ต่อนะครับ ต่อมา หลังจากทำแบบนั้นแล้วเนี่ย คือตอนนี้เราจะเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ สมมุติว่ามันตึงแล้วกันนะครับเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลาวาดนะครับ คือข้อนี้ถ้าน้องไม่มีจินตนาการคิดในหัวเนี่ยมันจะเสียเวลาในการนั่งวาดมากเลยนะครับคือพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เขาก็ หลังจากที่แต้มด้วยสีเขียวปุ๊บเขาก็พับอีกรอบนึงแล้วใช้สีน้ำเงินมาร์กไว้ ก็คือมันจะกลายเป็นแบบนี้ โดยที่ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง แล้วเขาทำอะไร เขาใช้สีน้ำเงินมาร์กไว้ที่ตรงกลางของแต่ละเส้น ก็คือตรงนี้ สี่จุดนี้นะครับ จากนั้นเขาก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ก็คือจาก จากแบบนี้เนี่ย สิ่งที่เขาทำคือเขาพับอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะได้เนี่ย คือเราว่าต่อมันก็จะงงใช่ไหมครับ คือพอเรามันพับครึ่งตรงนี้ จากเดิม ที่ตรงจุดนี้ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คือมันก็จะงอขึ้นมาแล้วก็พับไป แต่ว่ามันจะงงมากเลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย เราก็จินตนาการว่ามันพับอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอพับครึ่งตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันจะมาอยู่ตรงปลายนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ แสดงว่าพอเราแต้มสีใหม่เนี่ย ใช้สีน้ำใช้สีม่วงพับในการแต้มอ่ะ แต้มมันก็จะแต้มตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงสี่จุดนี้ เพราะว่าพอพับครึ่งไปอ่ะ ตรงเนี้ย พอพับครึ่งตรงเนี้ยครับมาแบบนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตรงกลางของอันใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็พอมามองตรงเนี้ย สิ่งที่อยู่ระหว่างสองอันเนี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นตรงกลางของอันใหม่เช่นกัน ฉะนั้นเมื่อแต้มสีม่วงก็คือเหมือนเหมือนกับแต้มตรงจุดเหล่านี้ แล้วก็จบนะครับ ทีนี้เขาถามคือเขาถามว่า เมื่อคลี่เส้นเชือกนี้ออกอ่ะ จะมีเครื่องหมายกี่แห่งที่อยู่ระหว่างเครื่องหมายสีเขียวทั้งสอง เราก็ดูเครื่องหมายสีเขียวนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ พอคลี่ออกเนี่ย ตรงเนี้ยไอ้เส้นนี้ก็จะมาทางหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะอีกทางหนึ่ง แสดงว่าถ้าเราต้องการเครื่องหมายที่อยู่ระหว่างสีจุดสีเขียวอะเราก็ไล่มาตามเส้นทางของเส้นเชือก แล้วก็จะพบว่า สิ่งที่อยู่ถัดจากสีเขียวเข้าไปในตรงนี้จะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ลองนึกภาพว่าเราคลี่ตรงนี้ออกมา คลี่วืบออกมาเนี่ย สีเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นปลายปิด ตรงนี้เป็นปลายเปิด พอคลี่ออกมาปุ๊บ อันนี้ทั้งหมดก็อยู่ตรงกลาง ระหว่างสีเขียวใช่ไหมครับ พออันนี้คือเส้นนี้ เราลองดูดูตามทางเดินเชือกอะครับ สีเขียว แล้วก็มีตึ๊ดๆแล้วก็กลับมาสีเขียว แสดงว่าตรงนี้ จะเป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างสีเขียว โจทย์ต้องการทราบว่า how many marks are there on the string in between the two green mark ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนะครับ ก็ตอบ B ครับ เจ็ด seven marks นะครับ สรุปข้อนี้เป็นข้อที่ ถ้าตอนทำจริงๆ น้องสามารถนึกภาพ ของเส้นเชือก โดยไม่ต้องวาดเนี่ย ก็จะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นนะครับ ก็คือตอบได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าถ้าคนไหนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็วาดรูปนะครับ แล้วก็ลองใช้ รูปวาดพับไปเรื่อยๆ ก็จะได้คำตอบออกมาเองนะครับ คือข้อ ยี่สิบเก้า จะตอบ ข้อ B นะครับ ตามที่เราวาดรูปนี้เลย ตอบ เจ็ด นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้เหนื่อยๆ มากินไอติมลิ้นจี่ หืม สดชื่นจังเลย